ครับผมสวัสดีครับพ่อกันนี้แล้วนะครับกับกอบสายซุ่มนะครับดำยิงป่าในมื้อนี้เขาก็บ่ได้มาดำยิงป่าหรอกครับ มาหาสิทธิ์ประกอบปรากฏนะครับลำน้ำเซินนะครับบ้านกุดแคนนะครับ ลงลงห้วยน้ำเซินนะครับ เอาเหือลงบ้านในบ้านฟ้าเหลื่อมนะครับมื้อนี้ครับ มากับไอ้เหน่งนะครับ ไอ้ทรายนะครับมากันสองคนมื้อนี้นะครับ คุณครับทีมงานเทิงๆก็อย่าตกปรากฏหน้าทัดนะครับอยู่เทิง มีแต่พวกเหือมาลงเต้มนะครับบรรยากาศมื้อนี้คนคนบ่ค่อยหลายนะครับ บ่ค่อยมีคนหรอก คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่ป่าอยากกินห้างนะครับป่าบ่ค่อยกินจัดปานใดนะครับคนก็เลยบ่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็ทีมงาน เอยทีมงานสั่งทองมาฮอดแล้วครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นไปทักทายเพิ่นก่อนเด้อจักเบิดหนึงนะครับพี่น้อง จักเบิดจักเบิดเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ เดี๋ยวลงมาใหม่เดี๋ยวลงมาใหม่ นี่ผมมานี่ทีมงานสังทองมาฮอดแล้วนี่นี่
ทีมงานสังทอง
ทีมงานสังทองมาฮอดแล้ว อันนี้ก็หน้าทัดเขาครับนี่ครับเนี่ยมาเนี่ย ตกปรากฏหน้าทัดครับผมอันนี้ เพื่อนยังอยู่ในอาการยังบ่สร้างเมาบ่ได้นะครับอันนี้ ยังบ่สร้าง เฮือ เฮือเพื่อนก็ยังอยู่เทิงรถอยู่ครับเพิ่นยังบ่ได้โยกลงอยู่นี่ จมลงย้ำใดนี่เฮือนี่
ไม่น้อยนี่นะครับ ออกก่อนเลยครับ
นี่ครับ
ยากดอก
ปุ่นละมอง โค้งผู้ใหญ่บ้านที่เก่าละนี่ลงใส่ไปไปทางไหน
เครื่องวนนะครับ
มองลุมเก่าแล้วมองโค้งโค้งแพ้ผู้ใหญ่บ้านเลย เอาครับเดี๋ยวเฮาก็สิ พาไปรับชมนะครับ บรรยากาศสองฝั่งห้วยมื้อนี้คนบ่หลายดอก คนหน่อย
ว่าจะมาบ่ครับ
เพิ่งมาฮอดครับนี่เพิ่งขนของลงพอดีนี่ เบิ่งบรรยากาศครับผม เนื้อเต็มหน้าน้ำ เสียงป่าห้องละงมอยู่ใต้เหือโอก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 อยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมักตกปรากฏกับสายซุ่มนะครับ ตามเนี้ยครับตามเหยื่อแล้ว ปั๊บ พันปลายคันแล้วนี่ อ้าวย้อนครับย้อน ใกล้ๆแล้วครับไม่ต้องไปไกล ใกล้ๆครับใกล้ๆ อืมบ่หอดพื้นหอดแล้วครับ ลุ้นครับลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน ตอดค่อยวะ อู้บติดครับ อืม
สกลกำลังมาสกล น้องชายก็มาแล้ว สกลสกลพอกำลังมา
ตัวปลาครับเบื้องรถครับ ใส่ดามพันเบ็ดครับ <laughs> มีแต่ใส่นี่ครับเกือบรุด นี่ครับตัวปลาไอเน่งก็ได้กันครับเนี่ย <laughs> ช่วงนี้มีแต่ใส่หน่อย ใส่ใหญ่หายากครับ
สามตัวโล
อืม รุ่น รุ่นนี้ประมาณเศร้าตัวโลแล้วครับรุ่นนี้ รุ่นใหญ่ๆหายาก กินดีครับกินเรื่อยๆ
ตามเนื้อจนว่าทันครับผม
อืม ปลากินเรื่อยๆครับ แต่มันหักตัวบ่งาม บ่คืออาทิตย์เมื่อกี้ครับอาทิตย์เมื่อกี้ตัวงามครับ อาทิตย์นี้มีแต่เด็กแว้น เด็กแว้นหลายแน่ครับไอเน่งเอาอีกแล้วครับไอเน่งเอาอีกแล้ว ปุ่นนะครับไอเน่งเอาอีกแล้ว
ที่ตัวพ่นอยู่
<laughs> สี่ตัวปน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เห็นตัวปลาก็โอ้ยเนาะแตกต่างกับไส้อาทิตย์บางยานี่เด้เนาะ คนละเรื่องกันเลยตัวปลานี่ เอ้ยเกือบมันตกใส่ตีน เกือบแล้ว ตัวบ่งามเนาะ อาทิตย์บางยานี่โอ้มีแต่ แม่ไข่วะอาทิตย์อาทิตย์นี้มีแต่ลูกป่าวะ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม อืมเลือกอ่ะ โอ้ตัวหอดพื้น เติบหนึ่งตัวนี้ ลงผักลงผัก มันป่ายยังบ่อนอยู่บุบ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 อยู่นี่
ปัดตัวให้ปัดตัวให้
เลียนไล่กันอยู่พันป่านี่ยังเลยเว้ยป่าบุมบอมบุมบอมบุมบอมอยู่ พูดอะพูดอะไอเหน่งใส่อีกแล้วครับโอ้ตัวงามนะครับตัวนี้ ท้องไข่อีกลึงครับ
ปัดพ่อแม่มาหมด
ใส่สวยใส่สวย
ไม่บ่ปัด ไม่บ่
อึ๊บของผมก็มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ไว้ก็ได้เทหล่นเทหัวเหือหล่นเทหน่อยๆก็ได้ไม่เทกลางคืนเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้ท้องไข่อึ้งลึงกันครับแต่ตัวน้อยครับ <laughs> ขี้โพสวดครับ
ตกใจผัวมันเป็นลูกโก
ขี้โพสวดครับ สงสัยมันมาได้แอฟริกาครับป่าเป็นช้างครับ เห็นไหมครับเล็กน้อยแอฟริกาวันนี้ หัว หัวน้อยๆพุงใหญ่ๆอยู่ดิ
โอ้ยดูดข้าวดูดแน่ พอเวลาเด้อ
ดูด ดูดจวบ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 พุ่นนะครับนี่ครับ ไป เอาตัวใหญ่ขึ้นมาลูก ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่ตัวใหญ่ บอกกับตัวใหญ่ก็บ่เอาเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้ครับเบิ่งตัวนี้ รอดูตัวนี้รอดูตัวนี้ ถอดเทื่อนึงละบ่ทันมัน อึ๊บ ฮึบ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  ตัวใหญ่ครับตัวน้อยลากเลนซื้อ <laughs> ทรงคือตัวใหญ่บ่แม่นเด้อ ตัวมันเล็กๆ เอ้าพุ่นละค่อยเบิ่งมื้ออื่นต่อ มื้อนี้ก็ขอสิทธิ์ปลาก่อนครับภาพมันมืดละมันอยากค่ำละ โอเคครับ ครับผมตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าครับ ในห้วยห้วยน้ำเซินนะครับ ห้วยน้ำเซิน อ่าบ้านกุดแคนนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดแพผู้ใหญ่บ้านนะครับมองจุดผมมาซิดเบ็ด ไอเน่งซับอีกแล้วครับงัดขึ้นมาแล้วไอเน่ง เบิ่งตัวปลาครับ ใส่ดามคันเบ็ดนี่แหละครับปลาตัวบ่ใหญ่ครับอาทิตย์นี้ บ่คืออาทิตย์เมื่อกี้ครับอาทิตย์เมื่อกี้มีแต่ใส่ขวดเอ็มร้อยขวดเกินกระป๋องกาแฟเบอร์ดี้ครับ อันนี้มีรุ่นด้ามคันเบ็ดครับใหญ่กว่าปูมือหน่อยเดียว <laughs>
สามตัวโลครับ
โอ้ยสาวกลัวหมดเลยนี่ตัวที่หวัดโลนี่รุ่นนี้ นี่ครับ ผลงานในไอเน่งก็สิเตรียมของละมือนี่ ของสิแตกแล้วมันชวนผมเขาฟังอยู่นี่ ผมผมแบบโอ้ยได้พวกเครื่องกระตาปลาตัวน้อยครับผมผม ยังยกแข้งเลยได้กับของแตกอีดีเด้อ นี่ของผมก็ดิ้นดาวๆอยู่นี่ครับ ตัวปลา เดี๋ยวขึ้นฟังค่อยเบิ่งกันนะครับ บรรยากาศ ยามแลงนะครับ
กำลังจะมาเด้อ
คืนเอ่อแลงวันเสาร์นะครับมือแลงวันเสาร์นะครับมือนี้ ฝนก็ตั้งเข้าครับฟ้าห้องบึมบึมแล้วป่าขาวถึกสะดุ้งน้อยข้างๆนะครับบึมบัมบึมบัมนี่ เสียงป่าห้องใต้ท้องเรือครับฟังรถเลย คนบ่ค่อยหลายครับเพราะว่าป่ามันอยากห่างครับป่าบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดนะครับมีเฮือซิดอยู่นี่หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก หกลำครับมีอยู่นี่หกลำ อยู่ท่าแพผู้ใหญ่บ้านครับ มีหกลำครับ เบิ่งเลยครับป่าอยากห่างครับบ่ค่อยกินนะครับ ได้ป่าบ่ได้นะครับตั้ง สิว่าเช้าบ่เช้าตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงครับลงมา ได้ป่าประมาณ วาย ประมาณสองโลครับโลสองโลละ ประมาณโลสองโล ได้บ่หลายนะครับ ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะวันนี้ปลาไม่ค่อยกินบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดนะครับ ไอ้เหน่งลงเงียบไปตั้งโดนก็ยังเงียบอยู่ผมสองคันในทีมไม่ก็ยังบ่มีอาการอยู่ <laughs> คันเบ็ดมือแรกที่มาหวดนะเว้ยมัน มันผีเข่าดึงคันนึงคันนึงเอาดึงคันนึงคันนึงกินมาดี <laughs> อันนี้อยากมิดมิดเนี่ยครับมื้อนี้ กลุ่มทั้งหน้าเป็นทีมงานของเนี่ยเนี่ยมักตกปรากฏโปโลนะครับทีมงานจากอุบลนะครับมาได้อุบลกันนะครับกับทีมงานสังทองเข้ามากัน เรียกว่าขยับไปอยู่มังหาป่ากินดีๆพุ่นง่ายอยู่ฟังบุญละฟังก่อภัยทั้งมุนละครับ เดี๋ยวพวกผมก็สิย้ายกันละครับนี่ <laughs> จักหน่อยละสิไปเรื่อยคันสีบ่กินแน่ก็สิย้าย หาหาหลุมมันใหม่ครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวถ่ายชมผลงาน บรรยากาศช่วงแรงครับน้ำเซินบ้านกุดแคนครับ จุดลงเรือแพผู้ใหญ่บ้านสะพังขาตรงนี้นะครับ จะวุ่นวายจังหน่อยนึงนะครับเรือกำลังเขาเทียบท่ากันหลายลำ ทั้งทีมงานสั่งทองทีมงานหน้านัดนะครับ เยอะแยะครับผม จากไผเป็นไผนะครับเหยื่อหมายรับก็ยุ่งเทิง ลุ้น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  ลุ้นครับลุ้น ตอดไม่ยากก็บ่ติดเว้ย ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้ว เพิ่ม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  ปวดหลัง เพิ่ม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  แวบนี่ครับตัวปลา ใส่เด็กแว่นนิ้วโป้มือนี่ครับ ใส่เด็กแว่นทั้งนั้น นี่ครับ ผลงาน เศร้าเศร้าวันเสาร์กับคืนวันเสาร์สิฮอดสี่ทุ่มนะครับ ตั้งแต่เช้าวันเสาร์จนฮอดสี่ทุ่มได้สำนีนะครับ ผลงานกอบสายซุ่ม อันนี้ผลงานพี่หนิงครับ ประมาณคนละสี่โลนี่แหละสามสี่โลสี่โลประมาณนี้บ่หลายเลยครับป่าบ่ค่อยกินครับมือสอง มือแรกได้กันพูละสิบเอ็ดโลสิบโลสิบเอ็ดโลแล้วมือแรก เอาถือว่ารอดเหี่ยวอยู่ครับพอได้ เสบียงไปตุนไว้เฮ็ดกินปลาแดดเดียว นะครับเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้กิน ปลาแห้ง เนี่ยผลงานพี่เน่งเขาสูบยาจุ้ยบ่ไหวแล้วเพิ่นสภาพตอนนี้ <laughs> เพิ่นว่าติดต่อคืนที่สามว่าบ่ไหวแล้วว่ากลับดีกว่าเพิ่นว่า <laughs> ตอนแรกว่าสิกลับมันอยู่คืนวันอาทิตย์อีกคืนนึงกลับวันจันทร์นั่นนะเปลี่ยนแผนแล้ววันนี้ กลับเลยดีกว่า นะครับ ผลงานเรา นี่แหละเหยื่อ
เรือแดง
เหยื่อครับเหยื่อ
อย่าลืมเด้อครับ
อืม เหยื่อตกปลากดกอบสายซุ่มครับผม
ครับกับสายชม
ฝากด้วยครับผู้ใดสนใจเหยื่อซิดปลากดนี่ครับ มาเทสให้เบิ่งกันนี่ซิดให้เบิ่งเห็นเห็นแล้วนี่ครับ
ยินดีครับผม
ได้ตัวแน่นอน ขั้นปลากดบ่กินไปอมขี้มาทมที่หนาวหมด <laughs> เอาอีดี เนี่ย โตปลาอย่างนี้ขั้นโมเมนต์ปลากดนี่เบิ่งเอาแล้วนี่มีแต่ปลากดล้วนๆนี่อันนี้ก็ปลากดคือกันนี่นะอ่า แต่มันโตบ่ใหญ่ก็ยังปลากดภาคกลางซื้อ เอาโอเคครับคลิปนี้อ่ะ ไว้เอเดี๋ยวผมเทียนครับเพื่อ เอาของมาเก็บก่อนแล้วก็ทีแวะซื้อปลาขาวไปเฮ็ดเหยื่ออีกนะครับเหยื่อที่เบิดละอยู่บ้าน
ลูกค้าสนใจครับติดต่อได้นะครับ
อืม ติดต่อได้ติดต่อได้ทักมาได้นะครับกระปุกละร้อย บรวมส่งเด้อ โอเคครับผมส่งงานครับตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผลงานเรานะครับได้สองถุง สองถุงน้อยๆ เมื่อยครับมื้อนี้ ปลา บ่กินเบ็ด นะครับมือสองปลาห่าง ห่างถึงห่างมากนะครับ ห่างถึงห่างมากนะครับ
ไปบวชอะไรกับอันถาม อาทิตย์เบ็ดได้หลายบ่ เออ เอามันใหม่ ว่าเอ้ยได้สามคนมันสับแปลงอย่างนี้แหละ สับเต้าหรือ
นะครับ
ไปบวช ไปบวช ไปกับบักเล็กแหละ
ปลารวม นะครับ ได้สิบห้ากิโลสองขีดนะครับ
ฮะที่รถจักรคันใหญ่ๆนะ
ถุงแรกได้สิบเอ็ดโลสองนะครับ ถุงที่สองได้สามโล
ไปกับพวกมันนั่น
ได้สี่โล ถุงที่สองได้สี่โลพอดีครับ
ที่ว่ากี่ซื้อปุ๋ยต้องไปซื้อ
รวมเป็นสิบสิบห้าโลสองขีดนะครับ
แม่หวาน
นี่ครับเหยื่อ
เลยที่สามสี่บอกเลยอยู่นี่
เหยื่อที่ใส่นะครับเหยื่อตกปลากดกอบสายซุ่มนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับมีตัวเป็นโดรนนะครับ
อยู่ไหน
ใส่ได้ผลแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ ปลากินดีแน่นอนครับว่าแต่มันมีปลากดให้ซิดนะครับ ซิดซิดได้ปลากดปลาย้อนปลาดุกปลา เอ่อ เทพอกเทโพนะครับสารพัดปลานะครับเนี่ยตัวนี้นะครับใส่ได้เบิดนะครับ โดยเฉพาะพวกปลาหนัง ตระกูลปลาแคทฟิชนะครับ ใส่ได้กับพวกตระกูลนี้นะครับปลากินดี กระปุกละร้อยนะครับกระปุกน้อยคือเป็นแบบกิโลกิโลละสองร้อยก็มีนะครับ สนใจก็ทักมาได้ เบิ่งสภาพ สภาพหน้าตาคนซิดนะครับ นี่ก็สิอยู่สภาพจังซี่นะครับบ่ได้นอนครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไปตั้งแต่วันศุกร์ตกตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนมือใหม่นะครับหลังมือกำก็นำก็โลดนะครับ จนฮอด จนฮอดเช้าวันเสาร์ซิดเช้าวันเสาร์ต่อฮอดสี่ทุ่มวันเสาร์ครับ ยิงยาวเลยครับ แล้วก็ตีรถกลับบ้าน สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งวันเสาร์เนี่ยเอาเหือขึ้นครับ หาทุ่มกลัวก็ออกจากไม้ครับแล้วก็ขับรถมาฮอดบ้านฮอดพลวิสัยกักเลยจากขอนแก่นบ่ได้นอนเลยครับ ยิงยาวอย่างเดียว เบิดเอ็มร้อยไปห้าขวด <laughs> เขาบอกห้ามดื่มเกินวันละสองขวดผมฟาดหาขวดเลยครับ <laughs> ใจมันจะสั่นนอน ก็ซื่อๆอยู่เลยครับฮอดบ่เต้นบ่สั่นบ่ยังอยู่ เอาโอเคแหละเดี๋ยว ปลาให้แม่เราไปขายแล้วก็ผมหมดสินอนแล้วบ่ไหวละเจอกันมื้อแลงหมดแล้วครับตื่นนอนจักสิตื่นมาบ่มื้อนี้ <laughs> ทุ่มทุ่มหนึ่งก็จักสิตื่นมาตื่นนะครับเดี๋ยวต้องมาหารุ่นกัน <laughs> เพราะว่าบ่ได้นอน บ่ได้นอนเลยไอ้เน่งนี่กวนสวดๆนะครับไอ้เน่งนี่ในรถนี่ไปนำกันนี่โอ้ย กันกลางเว้นเนี่ยมันไอ้นอนกันจะงีบเดียวเลยโคก <laughs>
เดี๋ยวเรียนแต่พุทธิ
เอาโอเคครับผม แล้วพ้อกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันเออลืมไปลืมไปอัน ฝากขอบคุณทีมงาน หมายรับน้ำนะครับที่เลี้ยงเขาเศร้านะครับเฮ็ดลาบ ลาบปลาขาวให้กินนะครับเขาเศร้าเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าทีมงานนี่ฉุกละหุกนะครับไปว่าได้เตรียมยังไปเลยไปกันสองคนนะครับ
กำลังจะไปขาย
แล้วก็ ขอบคุณมิตรภาพดีจากทีมงานเฮียหมักสางทองแล้วก็เฮียหมักโปโลนะครับจาก
เป็นหน่อ หน่อไม้
อ่าอุบลนะครับจากทางทีมงานทางอุบลนะครับ แล้วก็เฮียหมักนาทัศน์นะครับ มิตรภาพ ของนักล่าตกปลากดทั้งหลายนะครับ ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าได้พ่อพ่อกันไหมนะครับ ได้เจอกันไหมนะครับ มือนี้ก็เมื่อเมื่อวานนี่กับพ่อปานนั่นมือมือรวมทีม อ่าเจ้าของเรือทั้งหลายเลยนะครับเต็มอยู่เรือจอดเต็มเหมือนอยู่หมองจุ่มเดียวเบิดเลยครับ โอเคครับ แล้วพ่ออีพีหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
อยากรู้